สวัสดีครับ ผมปภังกรจิวนนทพงศ์ ทำธุรกิจเครือข่าย ผ่านอินเทอร์เน็ต 100% ไม่ต้องโทรชวนใครแม้แต่คนเดียว มีคนโทรมาเราเองทั้งรู้จักและไม่รู้จัก หากท่านมีระบบช่วยทำงานแทน ท่านจะมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา อยากรู้ผมทำอย่างไร สนใจกรอกข้อมูลด้านล่าง รับข้อมูลฟรี ผมเรียนรู้การทำธุรกิจหลายบริษัทและหลายระบบ ทั้งในและต่างประเทศ เพราะผมต้องการระบบช่วยทำงาน เพื่อนำผมไปสู่เส้นทางอิสรภาพทางการเงินและเวลา มันเป็นความฝันของผม ที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องงานและเงิน มันหมายถึงอิสรภาพทางด้านการเงินอย่างแท้จริง และวันนี้ที่ผมนำเสนอทุกท่าน คือระบบ GNet System ที่สามารถช่วยทำงานแทนคุณ ได้จริง เชิญทุกท่านที่เข้ามาในเว็บไซต์ของผม ศึกษาข้อมูลให้ละเอียด ฟรี หรือโทรสอบถามโดยตรง ได้ที่ผม นะครับ และผมขอให้ท่านประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่หวัง ถ้าท่านมีความฝันเหมือนผม ขอให้พบกันบนเส้นทางแห่งความสำเร็จ เพราะนี่คือ มหาวิทยาลัยสู่ความสำเร็จ สวัสดีครับ